สวัสดีทุกคนวันนี้คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะ วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนมาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา จากที่เขียวขจีสุดลูกหูลูกตาแล้วก็สีทองอร่าม ด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวหอมมะลิ มาวันนี้แป้นเอิดเติดแป้นเอิดเติดค่ะ ไทบ้านบันเทิงโชว์ก็เลยพามาเลาะชมบรรยากาศ มีแต่ดอกบัวแหม เขาก็ถือเกลียวไปแล้วก็เหลือติดต่อเพื่องต่อสร้างแบบนี้ ดอกบัวนะมีแต่สีสวยๆเลยนี่แถวบ้านของไทบ้านบันเทิงโชว์ก็มีดอกบัวสีม่วง สีชมพู สีแหล่เด้อคุณนั่นไง สีม่วงฝั่งนี้ก็สวยนะ แต่ให้พี่ทากระโดดลงไปเพื่อจะทำคอนเทนต์หัวเราะตลกโหกฮาฝันไปเถอะบ่เหตุจ้ะ จะหัวเราะไปหัวเราะช่องอื่นเลย ช่องนี้ไม่หัวเราะตามนะคุณนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูต้นหางกระรงกระรอกอีกทางด้านหน้านะคุณ หางกระรอกสีสวยงาม หางกระรอกออกเป็นสีชมพูนิดๆที่กอไม่ใหญ่ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นตามภูเขานะ มันจะสูงมากเลย มันเป็นดินดีนะคุณ มีแร่ธาตุสูง เมื่อวานพี่ซาจีนั่งรถไฟเที่ยวเนาะ ได้ชมกันหรือเปล่า เอออุ้ยยังไม่ได้ลงคลิป ลงไปแล้วแหละโอ้ยยังใกล้ๆจะลงละ พากเสียงอยู่คุณ ต้องไปดูดเอาเสียงอันรบกวนออก เวลาเรานั่งรถไฟแล้วเสียงมันดังอ่ะคุณเนาะ จะลงเลยไม่ได้นะ เวลาเรานั่งรถไฟผ่านตรงแบบว่าที่มันเป็นคุ้มอะไรอ่ะ มันก็จะทำให้เราเห็นวิวสวยงามเต็มไปหมดเลยอ่ะในเวลาผ่านป่า ต้นไม้ต้นกรุงอะไรเงี้ยเนาะ ต้นกรุงแล้วก็มีดอกยงดอกหญ้าเกิดขึ้นตามภูเขาอ่ะ สวยงามมาคุณ โอ้ นี่ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินมาฝั่งนี้ นี่ มาดูทุ่งไร่ทุ่งนาฝั่งนี้ป๊าดตอนแรกก็เห็นน้ำมันหลายหลายเนาะเขาสิเกี่ยวได้จังใดว่าสันทอ ปรากฏว่ารถเกี่ยวเขารถหน่อยลงแล้วว่าอุ้ย แป้นอดเจิดเข่าจมน้ำกลายเป็นว่าเหลือแต่ตอ เห็นไหมมนุษย์บ้านเราเนี่ย มันเก่งจริงๆเลยคุณเนาะในไร่นงไร่นาน้ำเยอะปันไดก็ลงเกี่ยวเขาได้ เขาที่ว่าจมน้ำก็ถือเอาขึ้นเครื่องจักรมันดูดขึ้นมาเนาะทำนาด้วยเครื่องจักรก็ง่ายแบบนี้แหละ เวลาเหลือไปเฮ็ดอีหยังไปตีไก่บ่ เออ เวลาเหลือก็ไปตีไก่จับกลุ่มตีไก่ต่อยมวย เล่นฟุตบอล ปลูกผัก เลี้ยงงัวอะไรเงี้ยอุ้ยเยอะแยะคุณ เวลาเหลือไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เนาะนี่พี่สุธาไทยบ้านบันเทิงโชว์พาทุกคนมาชมดอกยงดอกหญ้า โตลมหนาวกันคุณ โต้ลมหนาว สายลมกับพี่สุธาไทยบ้านบันเทิงโชว์ สายลมพัดต้องเดือนพฤศจิกา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายเดือนแล้วนะ มองไปทางด้านไหนแบบ มันบ่แห้งแล้งดอกแถวบ้านของประเทศไทยเฮาเนาะ มันชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำคุณ สิว่าจั่งใดเด้อ เพราะช่วงนี้อากาศมันชุ่มชื่นอยู่ และอีกอย่างระบบน้ำในชนบทบ้านเรามันจัดการดีคุณ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ไม่แห้งแล้งหรอก อย่าลืมนะ ปีนี้ใครที่จะทำลงทำนาเนาะ เตรียมตัวนะจ๊ะ มีนาเมษา ใครที่รับจ้างหว่านข้าว ไถนาพรวนดิน ไปลงชื่อลงทะเบียนไว้เด้อ อันนั้นทางเกษตรกรบ้านเรา ขอให้แต่หาเงินหาคำไปกรุงเทพกรุงไทย ไม่กลับมาบ้านก็มีคนทำไร่ทำนาให้เนาะ บ้านเราเดี๋ยวนี้สบายจะตายเธอ ลงทะเบียนลงคิวไว้ ก็มีคนไปไถนาพรวนดิน หว่านข้าววันเดียวเสร็จเนาะ ใช้แต่เครื่องจักร จ้างหว่านปุ๋ยก็ได้เธอ เขาไลฟ์สดถ่ายทอดกัน ให้คนดูเลย ให้เจ้าของนาดู เจ้าของนาไม่ได้มาดูหรอก แต่มีคนรับจ้างทำ เจ้าของนาก็ไปทำงานกรุงเทพกรุงไทย ทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ที่บ้านก็มีคนทำนาให้นะ ดีไม่ดีจ้างเกี่ยว จ้างตาก จ้างเอาไปขายอีกคุณ ว้าว ทำไร่ทำนาดี สะดวกสบาย และอีกอย่าง ตอนนี้นะ ไร่ละ ประกันไร่ละเนาะ ค่าเก็บเกี่ยว รัฐบาลก็ช่วยอีกเธอ ไร่ละ 1,000 ห้ามเกิน 10 ไร่ ก็ได้เป็นหมื่นแล้วอะ ได้เงินฟรีๆ นี้ขอให้แต่มีนานะเธอ แล้วก็มีการลงทะเบียนเนาะ ก็ได้เงินนะ ได้เงินค่าอันเนี้ยนะ ได้เงินค่าการทำนาเนาะ เขาถึงบอกเป็นเกษตรกรไทยก็สะดวกสบาย มีทั้งเกษตรกร การทำนา ปลูกพืชผักทุกอย่างได้คุณนะ ปลูกมันสำปะหลัง มีสวนยางพารา ก็ได้เหมือนกันเนาะ ไม่ใช่ว่าแต่เป็นเฉพาะเกษตรกร ไม่ใช่แค่ทำนานะ มีทั้งปลูกยางพารา ปลูกอ้อย เลี้ยงสัตว์อะไรก็ได้ด้วยคุณ เขาให้แต่ไปลงบัญชี ไปลงทะเบียนได้หมด ไม่ได้แต่ช่างเสริมสวยนะ อาชีพแปลกประหลาด อาชีพอิสระ ไม่ได้กับเขาหรอก แต่ให้เสียภาษีเหมือนคนอื่นเขา แปลกเนาะ ไม่ได้แต่ให้เสียภาษีจ้า ภาษีเสียทุกเม็ดเลย แปลกประหลาดไหมล่ะ เธอว่า ไร้ความสำคัญกับอาชีพอิสระ แต่ตามเก็บภาษีหมดเลย งงไหมล่ะ งงไหมคะเพคะ เผื่อได้ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ สรรพากรนะ ไม่ให้ความสำคัญกับอาชีพอิสระ แต่ตามเก็บภาษีทุกกระเบียดนิ้ว ไม่ว่าภาษีป้าย ภาษีโรงเรือน ภาษีนั่นภาษีนี่ 90 91 เก็บหมด ประกันตนก็เสียทุกปีนะ แต่เวลาจะให้อะไรนะ ถามแล้วถามอีก กฎระเบียบเยอะมากมาย วุ่นวายสับสน เวลาจะเอาเงินให้เนี่ยถามเยอะ เวลาจะจ่ายเงินมีชื่อเด้งเข้าไปในที่คอมพิวเตอร์เชียว ได้ผ่านมาเจอคลิปนี้ เจอไทบ้านบันเทิงโชว์บ่นซะหน่อยเนาะ อันนี้มาแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องส่วนไปทั่วไปทุกคนที่ชมกันนะ เป็นเหมือนกันไหมล่ะคุณเนาะ ใครที่ทำงานออฟฟิศก็เป็นอีกแบบนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเกษียณจากงานออฟฟิศ ถ้าไม่ตายก่อนนะเธอ ก็จะได้มาปลูกผักเลี้ยงสัตว์อยู่บ้านนี่แหละ บอกเนาะ แต่อีหลีได้ล่ะ เธอคิดว่าเธอจะเฮ็ดงานออฟฟิศตลอดไปนะ โอ้ย 40 ก็แก่ชราหนังเหี่ยว หูตึงตาฝ้าฟาง เป็นอะไรนะ ออฟฟิศซินโดรมละ เธอจะไปนั่งให้เขากดขี่ข่มหัวข่มเหงอยู่นั้นหรอ เรียนมาสูงซะเปล่า ไปขายมันสมองให้เขา พ่อแม่ขายวัวขายควาย ส่งควายเรียน เก่งมาแล้วก็ไปเป็นขี้ข้าเขาแหละ เพราะฉะนั้นแล้ว เตรียมตัวเกษียณอายุ 40 50 กลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอน มาเฝ้ามรดกนี่ มาเป็นงูเหลือมเฝ้ามรดกเนาะ พ่อแม่ให้มรดก เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอย่างเงี้ย ออกรถไปก็พาแต่สาวเข้ารีสอร์ท เข้ารีสอร์ทเนาะ เปลืองกว่าเก่าสู ค่างวดรถก็จ่ายบ่พอ มาจ่ายค่ารีสอร์ทอีก ฉันรู้นะ ยิ่งมีรถมีลานี่แหละตัวดีเธอ เธอก็พูดอะไรพี่ไทบ้านบันเทิงโชว์ คนอื่นเขาทำเขาไม่เป็นเหมือนเธอว่าหรอกเนาะ เพราะว่าก็บ่ได้ว่ากัน แต่อันที่มันมีความจริงอีหลีก็คืออีหลี อย่าว่ามันบ่มีแม่นอีหลีเนาะ อุ้ย พูดมากแล้วเจ็บคอเธอ ตอนนี้กี่นาทีนะ ไหนดูซิ เวลาเรามากาอยู่ท่ามกลางแสงแดด อะไรเงี้ย หน้าจอทีวีมันจะเห็นไม่ชัดหรอกเนาะ นี่ ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาด้านลงด้านหลังคุณ สวยงาม พิสุทธาจีไทบ้านบันเทิงโชว์ เธอมาทำคลิป มาถ่ายคลิปในทุ่งไร่ทุ่งนาอะไร คนมองมาเห็นก็งงกับเธอ พูดกับโทรศัพท์ อ้าว ก็ดีกว่าพูดกับขวดเหล้ากับแก้วเหล้านะเธอ พูดไปเมามาไม่มีสติสตางค์ ขับรถออกข้างนอกบ้านก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะ ฉันไม่ยืนถ่ายคลิปอย่างนี้อยู่นะ ฉันก็ถ่ายทอดความเป็นอยู่ วิถีชีวิตในชุมชนชนบทบ้านเราให้คนทั่วโลกเขาได้ชมกัน บ้านตัวเองอยู่ยังไง เป็นยังไงก็ถ่ายคนอื่นดู ไม่ใช่ร้อยวันพันปีอยู่ไงก็อยู่อย่างนั้น แต่เวลาจะไปขอผ้าปงผ้าป่า โอ้โห ดันด้น ดันด้น เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วความเป็นอยู่ในชุมชนในชนบทบ้านเรามีอะไร ก็ทำไปให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกัน เขาสิได้เห็น เขาสิได้เบิ่ง บ่แม่นอิหยังให้ความสำคัญแต่กลับไปขอผ้าป่าขอกฐิน เขาว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ แต่คุณก็จะเห็นพิสุทธาไทบ้านบันเทิงโชว์เลาะทุกวัน ถ้าไม่เลาะก็ไม่ได้คลิปสวยๆมาฝากเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นออกไปเลาะ ก็เลาะในชุมชนบ้านเรานี่แหละ จะไปเลาะที่ไหนล่ะ เนาะ ไปละ